สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ <laughs> วันนี้ขอโอ้กำเมืองนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเข้ามาสวนยางพาราครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมา มาดูแลเรื่อง การตัดหญ้าครับ พอดีว่าบ่ทำงานเตื้อนะครับ ก็จะ มาพอดอกไม้ครับเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมดอกไม้อันสวยๆงามๆนะครับเพราะว่า กระจายไทยทำครับเพราะฝนจะลงมาแล้วครับท่านผู้ชมด้านบนนะครับ <laughs> ดูดอกไม้ครับท่านผู้ชม ดอกไม้ยามเช้านี่ดอกทองอุไรครับที่ปลูกไว้ โชคดีครับ ถ้าได้เข้ามาก็จะได้เห็นดอกไม้ถ้าเห็นดอกไม้ปั๊บเราก็จะถ่ายทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมตรงนู้นก็เป็นทองอุไรครับ มาดูกันเลยครับ มาพอกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มาพอดอกทองอุไรกันครับว่า ความงามเขาเป็นจะได้นะครับ ตอนนี้เขาก็งามมากครับวันนี้เขาออกแล้วนะครับ กระจกดีครับที่ได้เขาเขาบ่ได้ออก ออกตลอดครับ เขาจะออกเป็นช่วงๆนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ต้นสูงมากครับประมาณห้าหกเมตรได้ครับ มาพอกันเลยครับเออด้านนี้ก็สวยงามครับ เก็บบรรยากาศอันสวยๆงามๆครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม ที่บ่ได้ปลูกทองอุไรนะครับ มาพอที่สวนผมนี่ก็ได้นะครับนี่ครับทองอุไร งามมากครับ ด้านหน้าครับด้านหน้าตอนนี้เริ่มออกครับ เพราะว่าเรามาสองสามวันก่อนเขาไม่ออกครับ วันนี้เขาออกเยอะครับนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ด้านนี้ก็สวยงามครับท่านผู้ชมโอ้โห ออกหลายแล้วครับ อ่ะป้าท่านผู้ชมไม่พอแล้วครับว่า ดอกทองอุไรเดี๋ยวปลูกไว้เป็นจะได้พอกันนะครับโอ้โหเขาอยู่สูงครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เขาอยู่สูงมากครับนี่ครับ โอ้โหเขาดอกเขาล้นนะครับท่านผู้ชม โอ้โหงามครับงามเหมือนกันครับท่านผู้ชมอ่าเดินไม่พอเลยครับ อ่าตอนนี้เขาต้นสูงขนาดนักครับปีนี้ครับ ต้นสูงมากครับปีนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โห <coughs> นี่ครับความสวยงามของเขาครับ ลงมา ข้างล่างเนินเขาหน่อยครับ ไอ้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเขาเรียกว่า ต้นไม้กวาดครับ <laughs> สำหรับต้นไม้กวาดดูความสวยงามของเขาครับนู่นครับข้างบนนู่นครับ ก็ถือว่าสวยงามในระดับหนึ่งครับ สำหรับสวนยางที่ เราปลูกดอกไม้ด้วยครับ ก็จะมีพวกดอกข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวก บานบุรีครับบานบุรีครับท่านผู้ชม ข้างล่างนี่บานบุรี เดี๋ยวปลาท่านผู้ชมไม่พอโอ้โหปุ่นสวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ก็สวยงามครับ อ้าวพาท่านผู้ชมไม่พอเลยครับโอ้โหด้านนี้ก็สวยงามมากครับ เริ่มออกอลังการแล้วครับ เริ่มออกเยอะแล้วครับท่านผู้ชม ทองอุไรครับ ทองอุไรเริ่มออกสวยมากครับเลยเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่ได้ พี่น้องได้รับชมความสวยงามของดอกไม้ครับ นี่ครับผมก็ปลูกแบบนี้แล้วครับท่านผู้ชม <laughs> คงไงเมื่อกี้วันก็คงจะได้หันดอกบัวตองแล้วครับนี่ด้านหน้าท่านผู้ชมก็เป็นบัวตอง เริ่มตูมตูมแล้วครับ ดอกบัวตอง ดอกบัวตองก็เริ่มตูมแล้วครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็พอดอกทองอุไรไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นทองอุไรครับ โอ้สวยงามครับนี่ครับทองอุไรครับ อ๋อกลับด้านโอ้โหด้านปุ่นครับท่านผู้ชมนี่พอแหมมุมหนึ่งครับ พอแหมมุมมองหนึ่งว่าสวยงามก่อนนะครับ ปลูกดอกไม้ไว้ก็ชื่นใจครับท่านผู้ชม ถ้ามา มอง มองเฉพาะยางพาราไม่สวยครับ <laughs> ผมพยายามจะถ่าย เลื่อนกล้องจ้าๆครับท่านผู้ชมโอ้โหงามมากครับเหลืองแบบนี้ครับถือว่า มาแล้วก็ชื่นหูชื่นตามีความสุขใจครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ อำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ สำหรับดอกไม้วันที่สามสามวันเสาร์ครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับถ้ามีอย่างดีๆผมก็จะ ท่านผู้ชมได้รับชมกันแหมกำนะครับสำหรับดอกไม้นะครับ บ๊ายบายครับ <laughs> พอภูเขาด้วยครับ <laughs> อ้าวอันนี้ก็ เอาละครับลำลาปะแม่ไปน้องไปแต้แล้วครับ ของแถมครับของแถม พอด้านหน้าแหมน้อยครับนี่จะเป็นดอก นี่โอ้โหงามมากครับ นี่จื่อดอกยาผมเคยลืมไปแล้วครับ <laughs> ดอกชบาดอกชบาโอ้โหปลูกดอกไม้เยอะลืมนะครับดอกชบานี่สวยงามมากครับ นี่ชบาแดงครับ